นี่ไหมคำใบ้
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
จากเขาเองทุกคน
อุ้ยหักอุ้ย
นั่นเลยเข้าตาเราไม่รู้อ่ะ
ไหน
ไม่เขาลืมตาไม่ได้ค่ะ
ไหนหันมา
อะไรเข้าตาเขาวะ เป่าให้หน่อย
นี่เป็นการ นี่เป็นการเปิดคลิปแรกคลิปแรกเลยนะ จะได้เปิดคลิปไหมเนี่ยสวัสดีครับทุกคนผม Oppa Thuchy และนี่ Ajumma Nammy วันนี้เป็นการเปิดคลิปครั้งแรกในช่อง ซึ่งก็มีปัญหาตั้งแต่เปิดคลิปแรกเลยหรือมันจะเป็นอาถรรพ์ถรรพ์อะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ทุกคน
ทุกคนครับนี่คือรายการใหม่ของเรา Ochymy Dom เราจะมาให้ทุกคนทายกัน
มีคนแอบมาฟังเราด้วยอ่ะ
เฮ้ย
น่ารักอ่ะแอบฟังเหรอลูก
มันได้ยินเหรอเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอสมา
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 เอสมาลูก
อีเมลดอเอสมา วันนี้นะครับเราจะมาให้ทุกคนลองทายกันว่าช่องใหม่ของเราอ่ะจะทำอะไรบ้างซึ่งถ้าเกิดใครทายถูกนะเรามีของแจกก็คือเสื้อเดปาร์สองตัวและเสื้อเอสเมอร์สองตัวฟังให้ดีกติกานะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Ochymy Dom
และแฟนเพจนะคะ
เออไปคอมเมนต์ในแฟนเพจ Ochymy Dom นะครับ
เขียนบอกว่ารายการใหม่ของเราเนี่ยจะเป็นรายการอะไรนะคะ
ใช่ส่งหลักฐานดูด้วยว่าคุณกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube อันนี้แล้วด้วยบอกด้วยว่าเสื้อที่อยากได้ไซส์อะไรมี S M L ใครทายถูกเราจะสุ่มให้นะครับมูลค่าห้าร้อยเก้าสิบบาทต่อตัวเลยนะส่งฟรีด้วยพูดถึงเหตุผลก่อน
อืม
ทำไมถึงทำช่องเพิ่ม
ไอเดียเนี้ยมันเริ่มมาจากที่เราสองคนถ้ามีคนทักเรามาว่าพี่ทำไมไม่ลงคลิปสักทีลงคลิปเยอะๆดิอยากดูอะไรอย่างงี้ค่ะเราก็หาวิธีนะคะเราอะถ่ายคลิปเยอะขึ้นทำให้เราทั้งสองช่องมีคลิปลงเยอะขึ้นค่ะถ้าทุกคนเห็นที่จะบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้อัพบ่อยจังเลยแต่ก็ยังมีคนนะคะคอมเมนต์มาอยู่ว่าอยากดูทุกวันเลย
อ่า อ่าฮะ ซึ่งบอกเลยว่าการที่เราจะถ่ายทุกวันอะตอนแรกที่เราพยายามปรับให้เยอะขึ้นแล้วจริงสองช่องเราถือว่าลงวันเว้นวันคือลงทุกวันนะถ้าเทียบจริงๆแล้วอะเว้นแค่วันพุธเองเราก็จ้างทีมตัดจ้างทีมงานอะไรเยอะขึ้นจนตอนนี้มีพนักงานประมาณสิบกว่าคนได้ละคือต้องบอกกันว่าคลิปเราอะผลิตออกมาเยอะขึ้นแต่ก็ยังไม่พอสำหรับหลายๆคนที่ดูครับหลายคนอยากเฮ้ยอยากดูทุกวันอยู่ดีซึ่งตอนนี้บอกตรงๆว่า
อืม
limit ของเราในการถ่ายมันค่อนข้างจะ max ละเราถ่ายคลิปกันทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์วันอาทิตย์ผมยังไม่ได้พักนะคือทีมงานพักแต่เราก็ยังถ่ายกันเองเสาร์อาทิตย์อยู่ดีเพราะฉะนั้นนะเราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราควรจะทำช่องใหม่เพิ่มคือหลายคนอาจจะเห็นนะครับที่ผมประกาศรับพิธีกรต่างๆมาเนี่ยก็เพื่อจะมาลงช่องใหม่เนี่ยแหละคือจะมีเราอยู่ด้วยแต่ก็จะมีพิธีกรเป็นหลัก
อืม อืม ตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมัครนะคะออดิชั่นพิธีกรอยู่นะคะก็สมัครเข้ามาได้เลยจะบอกว่าผ่านเข้ารอบมาแล้วคนหนึ่ง
จริงๆมีหลายคนสมัครเยอะมากแต่บางคนยังเรียนไม่จบบ้างยังเรียนอยู่บ้างยังเด็กๆก็มีเพราะฉะนั้นขอพูดไปเลยว่าขอคนที่แบบเรียนจบ
อืม ใช่ อืม เรียนจบแล้ว
อืมเพราะนี่คืองานประจำนะครับก็คือจ้างเพื่อเป็นพิธีกรเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ตั้งใจจะทำเนี่ยพูดตรงๆเลยคือมันเป็นเหมือนความฝันของผมตั้งนานแล้วเห็นไอดอลผมก็คือพี่บี้เดอะสกาพี่เป็นไอดอลผมแล้วก็ได้ปรึกษากับเฟื่องระดาคือตอนเรารู้จักเฟื่องระดาแรกๆรู้สึกว่าเฮ้ยโหแม่งผู้หญิงคนนี้แม่งเท่มากทีมงานเขามีประมาณ
ค่ะ
สามสิบสี่สิบ คนอ่ะคุมได้ไงผมก็เลยแบบอ่ะคุยกับเขาทุกวันนี้คือปรึกษาเขาอยู่ก็เลยได้แบบแผนธุรกิจอะไรหลายอย่างมาเฮ้ย work ว่ะถ้าเกิดตัดสินใจอยากทำอ่ะทำเลยอย่าเอาแต่รอผมก็เลยตัดสินใจเริ่มเลยดีกว่าไม่ว่าจะขาดทุนหรือไงเราจะลองทำดูถ้าเราขาดทุนเราจะทำยังไง
อืม เราก็จะ
หักเงินจากพนักงานคนเก่าของเราทั้งหมดเพื่อมาสมทบทุนเออ
เป็นทุนอ๋อ เออ ก็ดีนะ
มันด่างหมดแล้วเนี่ยเนี่ยแหละก็คือความฝันของเราคือแบบว่าอยากให้แบบองค์กรเนี่ยมันเติบโตนอกจากที่เราจะเป็นแค่ YouTube สองคนเรามองถึงองค์กรบริษัทเราอยากให้มันโตใหญ่ขึ้นซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะไม่รับทำแค่ YouTube ไง
อืม
เราทำทุกอย่างทั้ง เอ็ม วี หรือ Production ทุกอย่างการถ่ายรูปทุกอย่างคือเรารับทำหมดที่เป็นเกี่ยวกับ media แต่หลายคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าเรา
ใช่ ไม่ได้บอก
ไม่เคยบอก
แล้วเขาจะรู้ได้ยังไง
เออ ใช่ใช่นั่นแหละ
ถ้าอยากดู เอ็ม วี ที่บริษัทเราเคยทำนะคะ ก็ดูตัวอย่างได้ที่
No sweet ออร่าของฉันมันแทง
เออ
พูดแล้วเจ็บๆในใจไงก็ไม่รู้เพราะเพลงนั้นอะยอดวิวมันเยอะเหลือเกินมีที่ไหนทำเพลงมายอดวิวถึงสองล้านวิวคนอื่นเข้าไปกันถึงยี่สิบล้านร้อยล้าน
โอเคค่ะ อี พี แรกๆนะคะ
จะเห็นพวกเราสองคนเยอะกว่า
อืม
นะเพราะว่าเราก็ต้องแบบว่าลองปูแนวทางให้น้องๆที่มาเป็นพิธีกรก่อนว่าเฮ้ย
ใช่มีการ
ควรจะเป็นประมาณไหนนะ
มีการเทรนนะคะว่าต้องพูดประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมใช่ ใช่หลายๆอย่างอาจจะแบบว่าไม่ได้ถูกใจคนไปหมดเพราะฉะนั้นช่วยกันติชมให้ปรับเปลี่ยนคือช่อง
ค่ะ
Ochymy Dom หรือช่องใหม่ที่เรากำลังจะสร้างต่อไปเนี่ยเราจะเติบโตไปพร้อมกับทุกคนนะครับ ช่วยกันพัฒนาให้เราเป็นองค์กรระดับชาติที่แม้จะเจ็ดปีที่ผ่านมาผมจะทำมาแล้วแต่มันอาจจะแบบว่าไม่ perfect เท่าไหร่ถึงแม้มันจะเป็นเจ็ดปีที่ยาวนาน
ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้เขาเหนื่อยมาก
เอ็มเมอร์มันดูเหนื่อยกว่าอีกดูหน้ามันอย่างนี้แล้วเลย
เหนื่อยเลย แขนห้อยแล้วทุกคน
ทำไมต้องเกิดมาอยู่บ้านนี้ด้วยวะโอ้ยเป็นเจ้าของเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้ย
ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้เขาเริ่มเปิดช่องแรกๆนะคะ ก็แบบมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากเลยซาวเยอะไปนะ ตัดต่อให้กระชับกว่านี้นะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาอะได้ feedback
ทำไม จีบปากจีบคอจังเลย แอบแอจังเลยทำไมพี่ดูห่วงสวยตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นบทเรียนให้เด็กรุ่นใหม่ที่มาอยู่ในช่อง Ochymy Dom นะครับทุกคน
ไม่เกี่ยวกับทัดดาวเลยก็มีอะไรติชมมาได้นะคะ ขอเต็มที่เลยขอความรู้สึกจริงๆเลย พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ฝากช่อง Ochymy Dom ด้วยนะคะทุกคน เราจะตั้งใจทำมากๆเลยค่ะ
แล้วบอกไว้ก่อนนะว่า Ochymy Dom อ่ะเราจะแจกของเรื่อยๆ อี พี หนึ่งเป็นเสื้อเดปาร์กับเอสเมอร์ อี พี สองจะเป็นชุดใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดตอนเนี้ยณวันที่อัดคลิปนี้นะยังไม่ได้บอกใครนะว่าจะทำอะไร
อืม
แต่กำลังผลิตอยู่เพราะฉะนั้นติดตามเรื่อยๆนะครับคนถึงแม้ อี พี นี้คุณอาจจะไม่ได้รางวัลแต่ อี พี ต่อไปคุณอาจจะได้รางวัลเรื่อยๆ
ฝากด้วยนะคะทุกคน ฝากช่องลูกของเราด้วยนะคะ
และนี่นะครับทุกคน Oppa Studio Oppa Score Official นะครับสั่งซื้อได้นะครับ Matchbox ก็มีวางขายนะครับคนไปดูได้นะ มาถึงขั้นตอนในการใบ้แล้วดีกว่า
อืม
ทุกคนตั้งแต่นี้ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะเรียกกันว่า ยวก
ฮะ เฮ้ย
วิเคราะห์ดีๆนะครับทุกคนคำตอบของคนจะอยู่ณตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป และนี่ก็คือคำใบ้จาก Oppa Thuchy เพียงแค่ฉันก็มาดูแค่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าหยดน้ำค้างตกกระทบในตาฉันและในวันพรุ่งนี้ เท่าไรแต่สุดท้ายแดดยามเช้าก็ไม่สดใส เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้า เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้า เพียงแค่ฉันก็ไม่รู้ อ๋อนี่คือการใบ้ข้อแรกของผมใบ้ข้อที่สองไปดูที่ Ajumma Nammy
ทุกคนดูอันนี้ไว้ให้ดีนะคะ
เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอนาโตมี่เหรอ
นี่เป็นคำใบ้
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
จากเขาเองทุกคน
อุ้ยหักอุ้ย อะไรไม่นี่ใบแล้วเหรอ
ใกล้ละ
เอาจากบ้านไหนไปคืนบ้านเขาด้วย อ่าสักท่อนสักท่อน สักท่อนลองสักท่อน ท่อนแรปท่อนแรป ไปไปไป
เก็บเก็บ
มาสู่ช่วงคำใบ้สุดท้าย ผมบอกนะครับคนว่าถ้าเกิดใครใบ้เป็นชื่อรายการเราถูกเลยอ่ะมันจะมีชื่อรายการสำหรับอันนี้อยู่ด้วยถ้าเกิดใครใบ้ชื่อถูกนะเราจะแจก เสื้อโอปป้าสายเปย์ วี สอง มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีหนึ่งตัวและนี่คือคำใบ้สุดท้ายดูดีๆพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว เฮ้ยเขาก็มี ไป
อะไรของแกเนี่ย อ้าว พังมันเนี่ยเอา มานี่ มานี่มานี่ไปต่อไปต่อ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ชอบลิง
ไปแค่นี้พอละไปเยอะอย่ารู้ไปแค่นี้พอละ
แต่ว่าอันนี้ก็รู้นะเพราะว่าถ้าคนสังเกตดีๆจะรู้ว่ามันคืออะไรค่ะ
เออตั้งใจดีจะรู้ว่าคืออะไรเอาละครับทุกคนเสื้อเดบาสสองตัวนะฮะเสื้อเอสเมอร์สองตัวนะครับและเสื้อชุดโอป้าสายเปย์หนึ่งชุดนะครับเอาไปเลยแต่ก็อย่าลืมครับทุกคนกติกาคือก่อนที่จะเขียนคำตอบมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แคปหน้าจอส่งหลักฐานให้ดูในเพจ Ochymy Dom อันนี้ไปคอมเมนต์ให้ถูกนะครับทุกคน แต่ว่าก็ฝากทุกคนติดตามผลงานใหม่ๆของเราด้วยนะครับคือตอนเนี้ย เราจะเติบโตขึ้นไปทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยผมก็ทำมาตลอดผมไม่เคยโทษใคร
ทำ อะไรผิดมาค่ะ
ผมเชื่อนะครับว่าภายในหกเดือนนี้ผมทำให้มันดีขึ้นครับช่อง Ochymy Dom จะต้องดีขึ้นครับหรือกูจะโดนปิดตั้งแต่คลิปนี้ก็ไม่รู้เนี่ยนั่นแหละครับทุกคนนี่เป็นผลงานใหม่เราที่เราก็ตั้งใจทำมากคิดเรื่องโปรเจกต์นี้มาเป็นปีแล้วล่ะอืมจริงๆ
หลายปี
เออหลายปีมากเลยนะแต่ก็ไม่กล้าทำสักทีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องขอขอบคุณพี่บี้เดอะสกานะครับ Epic Time ด้วยนะที่คอยปรึกษานะแล้วก็เรื่องระดานะครับที่แบบว่าคอยบอกเทคนิคอะไรต่างๆทุกอย่างเลยอ่ะคือผมปรึกษาคนเหล่านี้เยอะมากนะครับก่อนที่จะตัดสินใจทำจริงๆนะก็ลองเสี่ยงดูที่ทำเนี่ยไม่ใช่ว่าทำฟรีนะไม่ใช่ว่าแบบเรามาลองผิดลองถูกนะมันคือการลงทุนชนิดหนึ่งของพวกเราแล้วล่ะเนาะมันเราก็อยากทำให้มันเต็มที่
อืม สู้ค่ะ
นะครับทุกคนฝากติดตามช่อง Ochymy Dom นะครับแล้วคอยดูนะครับว่าพิธีกรคนนั้นจะคือใคร อย่าลืมนะว่าใครสมัครพิธีกรก็ยังหาได้นะครับที่ ajumma jobs at gmail dot com ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกัน Ochymy Dom
ไม่เอาท่านี้ไม่คิดท่าเหรอท่าน่ากลัวมากเลย
Ochymy Dom เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้า เพียงแค่ อะไรวะเนี่ยอ๋อ